คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ เจ้าดวงชะตา พลังงานตัวคุณนี่เศร้านะคะ เสียใจ เคยเจอใครบางคนทำให้คุณผิดหวังขั้นรุนแรง เคยคาดหวังอะไรกับความรักครั้งเก่ามาเนิ่นนานนะคะ แต่ความรักครั้งเก่าที่ผ่านมาเนี่ยที่คุณตัดสินใจที่จะ move on เนี่ย ตัดสินใจ ที่จะถอยหนีเนี่ย เพราะคุณแบกรับมันมาเยอะ เสียใจเศร้าเสียดายนะ แต่ก็จะต้องฝ่าฟัน จะต้องทำมันเพื่อให้เปิดโอกาสให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่ง เรามาดูพลังงานของคนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนคนที่คุณแอบถามถึงสำหรับคนที่มีตัวเลือกมี choice อืม สี่เหรียญค่ะ หรือยังยึดมั่นในความรักครั้งนี้นะ ยังดื้อดึง ยังยังไม่ไปไหนนะ ยังจะอยู่ตรงนี้จะรอคุณเนี่ย คนคนนั้นที่คือตอนแรกๆเนี่ยไม่ได้คิดจะรักไม่ได้คิดจะชอบ แต่เขาอ่ะเป็นคนที่เข้ามาช่วยเหลือ เข้ามาให้ความรักอย่างมากมาย คนเจ้าอารมณ์นะ แล้วก็มุทะลุดุเดือด เป็นไบโพล่าด้วยใช้อารมณ์ นางมีเงินมีทองไงนางมีฐานะ นะ ถือเหรียญเอาเหรียญไว้บนหัว เอาถือเหรียญไว้ที่มือแล้วก็เหยียบไว้ที่สองเท้าด้วยนะบ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ที่คุณ มีความหวังมีความรอคอยในใจลึกๆเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยคุณอะหวังไว้ว่าให้เขาเนี่ยคุณเลิกไป คนที่คุณบล็อกไป คนที่คุณเสียใจ คนที่เขาเงียบหายไปก็ดีนะคะ คุณยังแอบรอคอยเขาอยู่ลึกๆนะ เขาก็นั่งรอคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่ยอมไปไหนนะ เขาหึงหวงค่ะ เขาหึงหวง เขาหวาดระแวง ไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนแน่ๆ และเขาก็ตอนนี้ตั้งหน้าตั้งตาทำงานทำเงินด้วยนะ ตั้งหน้าตั้งตาที่จะมั่งคั่งร่ำรวยให้มากกว่าเดิมเพื่อที่จะยื้อคุณไว้ เขาคิดว่าในใจลึกๆอ่ะเขาแอบคิดว่าคุณน่ะอยู่กับเขาเพื่อเงินหรือเปล่า หรือเขาน้อยใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณหรือเปล่านะคะ